สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐพล สุขเปิ้ล
เล่น
ชื่อเล่นชื่อเอียวครับ
อยู่ชั้น
อยู่ชั้นป .6 ครับ
บ้านอะไรครับ
อยู่บ้านดง
บ้านดงอะไรนี้ได้ถึงแล้วจำได้
เรียนที่ตามเอว
ชื่อเล่นชื่อเจมส์ อยู่ชั้นป .6 ครับ บ้านดงมา บ้านดง
เดี๋ยวใครไอจะมีรางวัลพิเศษให้
ชื่อเล่นชื่อต้า อยู่ชั้นป .6
ก็เป็นกิจกรรมแนะนำตัวนะครับ
ได้
ที่น้องๆเขา ได้รู้จัก
คนต่อไปครับ
กันด้วยนะครับ
โรซ่าโรซ่า
แล้วก็ป้ากัน ก็เป็นการทำกิจกรรมของพี่ๆด้วยนะครับ เป็นตัวแทนนักศึกษามหาลัยเนชั่น
ชื่ออะไรนะชื่อเล่นชื่ออะไร
ชั้นปีที่ 2 กับ
ลิฟ
3
ลิฟ ลิฟอะไรอ่ะ ลิปสติกเนี่ย
ลาย
บ้าน
นี้ได้เยอะ
อยู่บ้านไหนอยู่บ้านไหน อ๋อบ้านดง
ก็กำลังเตรียมขนมกันอยู่นะฮะ
เดี๋ยวลงหน้าพี่อ้อมเปิ้ล
อะไรนะอะไรนะ นัทพงศ์ เอ็ม ใช่ไหม อยู่บ้านดงปออะไรครับ
ป.6 ครับ
ป.6 ครับผม
พยาใส่หมวกชมพู
มาแล้วมาแล้ว บอกมาแนะนำตัว
ปี๊ดมากเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว อันนี้รางวัลพิเศษเหมาะกับหมวก
เร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอา อันนี้ตัวเล็กที่สุดในห้องใช่ไหม
ชื่อเล่นชื่อพีท บ้าน บ้านดงบ้านดง
อันนี้เขาเล่นไงวะ
ขอเป็นสี หมดยังหมดแล้ว
ด้านหน้า
น้องผู้หญิง
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกศิษย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสิริพรชยานนท์ชื่อเล่นชื่อพร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
มาจาก
เอาใหม่ใหม่ใหม่ชื่อเอาชัดๆ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ชัดๆ
ก็ของบอก
อ่า บ้านไหน
บางคนก็จะได้เป็นถุง ถ้า ช่วงแรก ยังไม่ตอบคำถามก็จะได้เป็นถุงอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามีใครที่ตอบคำถามมาแล้วเราก็แจกเป็นชิ้น
อยู่บ้านดง
เพราะมีถุงกันแล้วคือแจกขนมหลายชิ้นนะฮะ ก็เลยต้องเตรียมถุงไว้
ป.5อยู่บ้านดงเนาะ อ่า
กิจกรรมของเด็กๆฮะ ทำให้เขาได้รู้จักคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวเราจะเข้าวิชาการนะครับ
ดังๆให้
แต่วิชาการเราก็อาจจะ ยากอยู่สักหน่อย
อ่า เริ่มครับ
คอมพิวเตอร์เด็กๆก็คงจะไม่ค่อยรู้จักกันนะฮะก็ต้องทำความรู้จักกันทำความคุ้นเคย
ชื่อเล่น
สู่คอมพิวเตอร์ได้สัมผัสมีโอกาสต่อไป
ชื่อออยบ้านไหนครับ